เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปลุยนะครับผมในส่วนของ quest ใหม่ Shadow Dragon นะครับเป็นด่านที่ 8 ที่งอกออกมานะครับผมต้องบอกเลยว่าด่านนี้ค่อนข้างโหดเอาเรื่องมากๆเลยนะครับกว่าผมจะผ่านได้นั้นเลือดกระอักแถมกว่าจะเจอทีมที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรผ่านได้ต้อง เรียกว่าต้องพลิกแพลงทีมพอสมควรนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ้ยไหนๆเราก็ผ่านแล้วเราก็มาสรุป นิดนึงก่อนที่จะพาไปดูว่าเล่นจริงอ่ะมันเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าพูดปากเปล่าเนี่ยเพื่อนไม่เห็นหรอกว่าไม่ตอนไปเล่นจริงอ่ะโอ้โหมันมีจังหวะอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูทีมที่ผมใช้ผ่านก่อน นะครับต้องบอกว่า mission อ่ะผมผ่านแค่ในส่วนของ Full Power นะต้องบอกว่าที่ผมจัดทีมอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะเฮ้ยพี่ทำไมไม่เอาตัวนู้นตัวนี้จัดผมจัดเพื่อที่ว่ามันจะได้ลูกแก้วไม่ได้ถุยได้ Dragon Stone นะครับอีก 5 เม็ด นะครับ mission ทั้งหมดอ่ะก็คือ 1 เคลียร์ mission ที่ 8 ด้วยทีมอะไรก็ได้ 2 เคลียร์ด้วย ตัวละครที่อยู่ใน cat Full Power และก็ 3 เคลียร์ในตัวละครที่อยู่ใน cat Final Trump Card 3 mission นี้ที่ตัวเกมกำหนดมาให้คุณคุณจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แต่เพื่อเกิดเพื่อความท้าทายและความมันสะใจก็แนะนำให้เล่นแล้วกันอันนี้คือทีม Full Power ที่ผมใช้ไปลุยด่านนี้ที่ผมอยากจะแนะนำก่อนที่จะพาคุณไปลงด่านจริงและเห็นหน้างานจริงคือเน้นตัวที่ stack ได้ตัวที่หลบได้2อย่างนี้จะทำให้คุณ รอดจากการตายนะครับตัวที่คุณ stack คุณคิดว่ามัน stack ไหวแล้วนั้นจริงๆแล้ว <laughs> มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตานะครับ def ที่ผมแนะนำเลยด่านนี้ 500,000 ขึ้น <laughs> ผมแนะนำเลย def ถ้าเกิดต่ำกว่า 500,000 เมื่อไหร่ ต่ำกว่า 500,000 แล้วตัวนั้นไม่มีการ์ด all attack ด้วย เตรียมตัวเลยรับแรงกระแทกที่ค่อนข้างโหดมากนะผมบอกเลยโกคูตัวนี้นะฮะขนาดที่ว่าเราแบบถึกๆแล้วนะมีลด damage นะโดนไป 200,000 กว่าแม่เจ้าถามจริงโคตรแรงนะผมก็ ถ้าเป็นสีเหลืองโอเคผมว่ายังได้อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นอย่างเงี้ยไม่มีการ์ด all attack อันนี้ผมบอกเลยเจ็บปวดแน่นอนนะครับพยายาม def ให้เกิน 500,000 อาจจะดูเวอร์ไป 400,000 ขึ้นแล้วกันก่อนจะไปถึงด่านสุดท้ายอ่ะพยายาม stack ให้ได้แต่ผมเชื่อว่าด้วยทีมนี้ถ้าเกิดคุณมีตัวของผมนะ ผมว่าคุณ stack ถึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในด่านจริงเลยดีกว่า <laughs> ว่าหน้าเหตุการณ์จริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรไปครับผมไปดูด่านจริงๆเลย โอเคครับผมมาลุยกันเลยนะโอ้โหมา หมอนี่มันเก่งนะ เราต้องแบบว่าต้อง save หน่อยเพื่อน มันเก่งนะ มาเลยมาเลย ไอ้ เฮ้ยมีหลบด้วย หลบหัวมึง อย่าโกงขอร้องอย่าโกง อย่าโกง มีหลบด้วย ขอร้องอย่าโกงเขาบอกงี้ นี่คือลด damage ไปหลายขั้นมากแล้วนะ มาดิครับมาดิครับ โอ้โห โคตรถึก <laughs> โคตรถึกเลย อุ้ยคือตอนไหนวะเนี่ยอ๋อคือแล้วมีการออยแท็ก มาดิ เห็นปะมีการออยแท็กเว้ย ต้องยอมต้องยอมโดนต้องยอมโดน มาเราตีน่ะถูกแล้ว ยอมโดนยอมโดนมา โอ้ย เชือก โอ้โดนซิลทำไมตาย วอลวิก มึงหลบได้หลบไปหลบได้หลบไป มาสิหลบได้หลบไป โอ้โหตีไม่เข้าเลย <laughs> มันทำให้ตายไปแล้วกูไม่ต้องกลัว โกคูมาเก็บ stack นะฮะ สุดยอด โอเคอันนี้ปิกโกโลเก็บ stack ได้แล้ว มา เฮ้ยพิกาดเอาไว้แท็กอยู่ไม่ต้องกลัว โอ้ โดน stun อีกเจริญ stack เต็มครับปิกโกโล stack เต็มแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย ตบหน้า โอ้โหถึกเหลือเกิน ถึกเหลือเกินนะหน่อยแน่ โอ้โหเราก็ยังคงต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังต้อง save อยู่ฮะ มา โอ้แต่ถ้าเกิดมัน stun ตัวโกคูเรานี่ตัว damage แล้วนะตัวเนี้ยอย่านะเว้ย เลิก stun ได้แล้ว โอเค โอ้โหไม่ติดคีด้วย โอ้โห5.6 ล้านตัวนี้ ECA มานี่นานที่ผมจะออกมานะ ว่าด่านนี้เหมาะกับเธอนะ เพราะมัน stack ได้ไง ว่า stack ได้ตัวนี้น่าจะเหมาะมากเลยครับด่านพวกนี้ เพราะดูแลอีโกเมก้าเชลอนนี้เราคงต้อง stack สู้ครับ stack ไป stack ไปรัวๆเบิ้ลเบิ้ลรัว ทำให้ตายนานไปหน่อยนะ <laughs> เฮ้ย ตายวะเจื้อ โอ้โห600,000เลยเหรอเดี๋ยวนะ โอ้โห600,000เลยเพื่อน เกินไปเปล่า เกินแต่ว่าเล็กเกิน600,000ก็เกินไป มา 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 มาเลยปิกโกโลกู stack เต็มแล้วเป็นไง ปิกโกโลกู stack เต็มแล้วมึงเจอ ไง ปิกโกโล stack เต็ม โกคู stack หน่อยกลัวโกคูตายเลยเกินนะ สวย มา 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 มาเลย มาเลย400,000คือแบบเราก็ไม่ stack น้อยนะเว้ย ผมก็งงเหมือนกันนะว่าเราก็ไม่ stack น้อยนะ <laughs> บางจังหวะมันยังดูเหมือนไม่ไหวกว่า <laughs> เชื่อกว่า มา มา มาสิ โอ้โห โคตรถึก แต่ว่าเลยโคตรถึก โอเคจบครับมา ผมไม่กล้ามาโอ้โหนี่มึงตัวแรกมึงตึงจังวะ โอ้โหโกคูแสนได้เองเหรอ ผมใช้ก่อนเลย ผมว่าผมใช้ไอเทมว่ะผมว่าโกคูตายแน่เลยเพื่อน ว่าโกคูอาจจะทนไม่ไหวครับ <laughs> โกคูฉันต้องให้นายใช้ว่ะ ฉันว่านายรับ damage ไม่ไหวอ่ะ มา แต่ตัวนี้มันเหมือนมันจะเปาะอยู่ปะมันดูเหมือนไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยแข็งเลยนะไอตัวสีเขียวมันแข็งมากเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวตัวมีตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวนะเฮ้ยโกงมาเนี่ย โอ้ย200,000 กำลังคิดในใจเลยมันโกงปะเนี่ย ตัวมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช้ มา มาตีมา ตีมา โอเค อันนี้เราใช้ได้แล้วนะครับเราแปลงไปเลยครับ ไอ้ดิ <laughs> ต้องบอกว่าใช้อย่างเดียวเลย มันลิงก์เท่ากันเหรอวะ โอเค ใช้หมดแหละไม่สนลูกใคร ต้องบอกงี้ใช้หมดแหละไม่สนลูกใคร ไอ มาเลยมาเลยมาเลย ตีมา ตีมาอยากตีแล้วตีมา ตีมา นั่นแหละ โอ้โห นี่มันดาวลุง โคตรโหด สะใจโว้ย สะใจโดนซะมั่ง <laughs> โดนซะมั่ง โดนซะมั่ง โดนซะมั่งหนา โรสมั่งเป็นไงล่ะ รู้ซึ้งหรือยังความเจ็บปวดโอ้โหมึงตีแค่นี้จริงปะเนี่ย <laughs> โอ้โหมันเติมเลือดอีก คือตัวต่อไปผมไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใช้ไอเทมแล้วนะ ผมต้องรับอย่างนี้ครับ ผมต้องยอมอย่างนี้นะ โอ้ปิกโกโลลุงไม่นะ สวยนะตรงที่โดคังหมดแล้วติดรอบหน้าพอดีนะฮะ สวยมากเลย ยิงใส่เลยนะฮะ แต่มันจะตายหรือเปล่ามาดูกันครับ ไม่น่าตายนะฮะทรงนี้ ว้าโกหังยังไงลูก โกหังถึกไว้ โอ้โห นี่ขนาดชนะสี่เนี่ย ถ้าไม่ชนะสี่จะเป็นไงวะเนี่ยจะไหวเหรอวะ โอ้ย มาดูครับว่าจะไหวหรือเปล่า โคตรแรงรีเลือดอีกโอ้โหดีนะเธอหน้ามีโดครั้งหมด ต้องใช้แล้ว ต้องใช้แล้ว คือต้องบอกว่าไม่ใช้ไม่ไหวอะ จะตาย โอ้โห โกคูไม่น่าตายนะ โกคูมันตัวแท้งอยู่แล้ว
本気を見せてやる。
ของจริงมึงก็ตาย โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น มันถึกว่ะ
全力でいくぞ。
เพื่อนมันถึกนะ <laughs> มันถึกมากเลยนะทำไปเล่นไป โอ้ น่าจะตายนะ โอ้โห สวยครับเรียบร้อยครับผม ต้องบอกว่าลุงบันลุงทำอะไรครับนี่ ลุงแม่งเพื่อน ลุงแม่งเอาเพลงเข้ามาเว้ยบ้าปะเนี่ย ลุงบัน ทำไมทำอย่างนี้ ผมช็อกเลย คือลุงบันแม่งเอาเพลงเข้ามา โอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้โหกี้เกือบช็อกเลยนะเพลงขึ้น คือแบบรีบกดอัดไม่ทันเลย ร้านสโอ้โหโคตรแรง โอ้โหนี่กูติดคีนะเนี่ย อุ้ยทำไมทั้งหมดไหนเทพเราจะเป็นยังไงวะเพื่อนสวยแล้วเฮ้ยหลบได้เหรอ ด่านนี้หลบได้เหรอ โอเคนะด่านนี้หลบได้โอ้โหเลือดเราจะชนะมันได้ยังไงวะ เอาลุ้นเอาแล้วกันพึ่งพลังการสแต็กแล้วกัน โอ้โหรถนิดเดียวอะ <laughs> ไม่เข้าเลยนะ แถวบ้านเรียกไม่เข้าเลยนะ <laughs> คือเรามีตายเกิดใหม่รอบหนึ่งครับของโกคูตัวนี้แต่เราต้องใช้ในจังหวะที่เป๊ะมากๆเลยเราจะมีโอกาสทำให้มาดูนะฮะ เฮ้ย ไม่นะเรามีไอเทมอยู่ไม่ตายหรอก โอ้ย เสียวชิบเป่งเลย เสียวหนักมากครับโอ้ โหเอ้ย คือตอนนี้เสียวตายอย่างเดียว <laughs> เสียวมากตอนนี้ โอ้โหหมดไอเทมแล้วเธอหน้า ขนาดโกคูติดผมติดคีนะ12 ล้านเมื่อกี้เหมือนมันเอามันไม่ลงนะ มันถึกมากเลยครับ ดูดิ โกคูไม่เบิ้ลอีกเบิ้ลแต่ไม่ใช่ทำให้ตาย โอ้กูจะรอดไหมเนี่ย ปิกโกโลกูจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยฮือทำไมนะทำไมกัน <laughs> ทำไมมันถึงจะทำให้ตายใส่เรานะ คือ โอ้โห เฮ้ยบ้าไปแล้ว ให้ใช้ถ้าไม่ตายใส่ตัวที่ให้ใช้มันไม่ใช้เว้ยเพื่อนๆ โอ้โหมาใช้กับตัวที่เราไม่ต้องการอุ้ยหลบได้ว่ะ ปิกโกโลแล้ววะ โอ้ยอันนี้เรามีไอเทมไง หลบอย่างนี้สิลูก สวยเฮ้ยตัวหลบได้ผลว่ะด่านนี้ โอ้อันนี้แหละอันนี้ของจริงครับคือหมด เขาเรียกว่าอะไรนะ หมดแล้วไง หมดแล้วไง ใครจะไหววะเนี่ย เฮ้ยมันเมื่อกี้มีกว่าศาสตร์จะต้องไม่ซ้ำรอยเดิม โอ้โหมันตีเบิ้ลเยอะมาก โอ้ยโอหังเท่าไหร่ โอเค500,000นะมึง โอหังกูดี500,000นะมึงจะเกินไปเปล่าถ้ามึงตีเข้าอ่ะ โอ้โหดิ รู้เรื่องบอกเลยรู้เรื่อง โอ้โหได้จริงมึงโอ้โหตีเบิ้ลรัวๆเลยนะ ตีเบิ้ลรัวๆเลยนะ <laughs> ตีเบิ้ลรัวๆเลย เฮ้ยโอเค รอตายแล้วกู คือถ้ามันใช้ไม่ตายใส่ โกคูเลยยังโอเคนะโอ้โหไม่โอเคแล้ว <laughs> โอ้โหโกคูยังโดนขนาดนี้ โกคูโดนไป200,000โกคูโดนลงไป200,000นะพระเจ้าโคตรแรง ของจริงว่ะแล้ว final ทำการเราจะเหลืออะไรวะ เฮ้ยไม่เกิดใหม่ โอ้โหเอาละของจริงละทีเนี้ย มีเกิดใหม่ครับ ไม่ตายหรอกคนนี้ มีเกิดใหม่โอ้ย <laughs> มีเกิดใหม่ มีเกิดใหม่มา มาดิเก่งจริงมีให้ทำให้ทายใส่โกคูสิ <laughs> เอ้ยสวยอีกทีนึงโอ้โหโกคู โกคูไม่ติดเบิร์ดเลยลูก โอ้โหคือจะตาย ตายแล้ว โอ้โห นิดเดียว ไม่น่ารอดนะ ตายพอดีอะ ไปคิดหน่อยก่อนลา เกลือ หมาเว้ยจังหวะเป๊ะ จังหวะเป๊ะพอดีเลยครับโอ้โห เหลือไม่มีเสียงเพลงเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปต้องบอกว่าเดี๋ยวผมใส่เพลงอยู่แล้วครับแต่เป็นเพลงแบบอะไรก็ไม่รู้นะ แปลกๆเลยอ่ะ โกคูสู้หน่อย โกคูช่วยหน่อยลูกไม่ไหวแล้วเนี่ย จิตใจแตกสลายทั้งทีมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> มา เฮ้ยอันนี้ผมว่าได้อยู่เว้ยเฮ้ยได้จริงปะวะ โอ้โหนี่คือดู stack คือแบบ คือ stack ผมขนาดนี้แล้วนะ คือถ้ายังตายอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะ stack ขนาดนี้ ดูดิ stack แบบ stack สุดๆแล้วนะโว้ย700,000กับ500,000กว่า อีกทีได้ไหมโอ้โหกำลังจะบอกเลยอีกทีได้ไหม โอ้สวย โอเค เฮ้ยโอ้โหผมเสียวมันใช้ถ้าไม่ตายว่ะ ฝากด้วยนะ เคล <laughs> คาลิฟ่าปะลืมชื่อ หลบถ้าไม่ตายมันลูก หลบถ้าไม่ตายมันลูก โอ้นี่คือ stack จะ800,000แล้วนะ คือ stack ยับยับเลยนะฮะ ดูดิ stack ยับยับเลยนะตอนนี้ โอ้โห ตีไม่เข้า เฮ้ยสวยแล้วอะไรวะเนี่ยลบลบลบโอ้ย โรดแล้ว เออ หวยโกคู เฮ้ย เรามีด้วยเหรอวะ ขอดูหน่อยดิอ๋อเราใช่มีผมลืม เออเอาไปดิ
いい加減にしろ。
เออโกคู
貴様はもう謝っても許さねえぞ。
ตบเนอะ โอ้ยโอเค เดี๋ยวมันตีเบิ้ลใช่ไหม โอ้โหเราจะรับไหวป่าวะ มันตีเบิ้ลสองรอบอะ โกหังปิดให้ได้นะลูก โอ้โห โหมั่นใจเลยว่า โกคูเราจะรับไหวหรือเปล่าครับ โอ้ยจะตายนะ สวยแล้ว โอเค โกคูต้องเบิ้ลเบิ้ลเท่านั้นนะมึง ตีคีแล้วก็เบิ้ลด้วย โกคูเราไม่ไหวไงข้างหลังอะ เฮ้ยทีนึงเฮ้ยโอ้ ไหวแล้ว อย่าตายนะ โอเค ไอ้โกหังเอามันลูก โอ้ ตึงเกินเกียร์ด่านนี้ โอ้ เรียบร้อยครับผมโอ้จังตึงเลย โอ้ถ้าเกิดคนไม่มีตัวใหม่จะผ่านไงวะ โอ้โหนี่ผมคิดเลยนะถ้าคนไม่มีตัวใหม่ผ่านไงอะ โอ้ยตายแล้วนี่คือทีมฟาวอะไรถุย Full Power นะครับโอ้โห คนไม่มีตัวผ่านไงวะมันยากมากเลยนะคือมันถึกแล้วมันตีแรง คือขนาดโกคูของเพื่อนดาวลุงนี่โดน200,000เลยอะ โอ้โหพระเจ้า เนี่ยผมมันเก่งจริงๆว่ะรอบเนี้ยผมว่าทีม Final ทำการผมไม่ผ่านแน่เลย เดี๋ยวไปเอา8ปีนำไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับ8ปีนำ ECA เบจิโต้โกจิต้าอะไรพวกนี้ดูนะโอ้โหผมยังคิดในใจเลยผมจะรอดยังไงวะ นะมันตีแรงมากนะผมมันตีแรงมากแต่เรามี8ปี2ตัว นะฮะในการประกันชีวิตได้1รอบนะผมว่าน่าจะได้แหละเดี๋ยวลองดูนะครับโอ้โหแต่โคตรตึงเลย <laughs> โอเคครับผมเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Full Team Full Power จริงๆไม่ใช่ Full Team หรอกทีม Full Power เฉพาะกิจในการผ่านด่าน เขาเรียกว่าอะไร นี่ด่านนี้ Shadow Dragon ที่เพิ่งเข้ามานะครับดูดิผมเหลืออีกอันหนึ่งอะตึงเลยนะครับก็ลองไปเล่นดูแล้วกันแล้วจะรู้ว่าโอ้โห ยากจริงๆเนี่ยผมโอเคครับผมก็ผมเดินแล้วใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม